สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle ครับ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับชาวราศีธนูครับ และชาวราศีธนูคือคนที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมครับ และเช่นเคยครับ เรามาดูดวงให้กับชาวราศีธนูในเรื่องของการงาน การเงิน รวมไปถึงความรักในช่วงครึ่งเดือนพฤษภาคม ครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ เริ่มเรื่องแรกนะครับ เรื่องของการงานของชาวราศีธนูกันก่อนนะครับ การงานชาวราศีธนูจะออกมาในรูปแบบไหน เอาละครับ ในเรื่องของการงานอาจจะหลากหลายหน่อยนะครับ สำหรับชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ คุณก็มีการเตรียมความพร้อม เตรียมตัวในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเข้ามาด้วยนะครับ และนอกจากนี้เองคุณอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของความคิดของเพื่อนร่วมงาน รวมไปถึงความคิดของคุณเองอาจจะไม่ตรงกันนะครับ ก็ขอให้รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แล้วนำมาปรับใช้ในการทำงานของคุณนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับ คุณก็จะได้มีในเรื่องของการร่วมไม้ร่วมมือกันในการทำงานเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูผ่านพ้นช่วงครึ่งเดือนนี้ไปได้ด้วยดีด้วยนะครับ และสำหรับคนที่กำลังจะหางานใหม่นะครับ รวมไปถึงนักศึกษาจบงาน และก็กำลังจะตั้งใจสมัครงานในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะครับ ช่วงนี้การงานชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับ ดูจากไพ่นะครับ คุณมีเกณฑ์ความสำเร็จในเรื่องของงานของคุณนะครับ คุณจะได้งานที่คุณปรารถนา และคุณจะได้งานตรงตามที่คุณนั้นจบมา หรือมีความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นพิเศษนั่นเองครับ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่าคุณเองนั้นจะต้องใช้การพิจารณาดีๆนะครับ อาจจะมีเข้ามาให้เลือกนะครับ มากกว่าหนึ่งงานที่คุณต้องการ อาจจะต้องใช้ความคิดใช้สมองในการวิเคราะห์ในการตัดสินใจ เพราะว่าเป็นครั้งสำคัญของคุณ จนทำให้บางทีนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ถูกนะครับว่าจะเลือกงานไหนเพราะว่าดีทั้งสองงานเลยทีเดียวนะครับก็ให้ใช้สติแล้วก็ไตร่ตรองดูดีๆนะครับว่างานที่เข้ามานั้นเหมาะสมกับคุณและคุณทำมันได้ดีแค่ไหนนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูครับ มาดูในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภกันบ้างนะครับชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะมีโชคลาภแล้วก็เงินทองเป็นในรูปแบบไหนนะครับ อ่านะครับในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีคนมุ่งร้ายในเรื่องของการเงินของคุณนะครับและนอกจากนี้เองคุณจะมีโชคลาภเข้ามาตามเกณฑ์ดวงชะตาของคุณนะครับมีให้ใช้จ่ายในเรื่องของการสร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับก็จะมีเข้ามาบ้างประปรายในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เงินทองครับแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องคนที่จะมามุ่งร้ายในเรื่องของการเงินของคุณเอาไว้ให้ดีด้วยนะครับ และมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างครับความรักของชาวราศีธนูครับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว เอาละครับในส่วนของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับไพ่บอกว่าให้คุณระมัดระวังคำพูดเป็นพิเศษนะครับอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องด้วยจากคำพูดเพราะฉะนั้นจะต้องมีฝ่ายที่เงียบ แล้วก็ไม่ชวนทะเลาะนะครับจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียใจแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นในครอบครัวก็เป็นได้นะครับดังนั้นรู้จักที่จะเงียบเอาไว้นะครับหากว่ามีอะไรก็ให้คุยกันด้วยสติปัญญาแล้วก็ด้วยเหตุผลคุณจะผ่านในช่วงเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับแล้วคุณเองนั้นจะรู้สึกว่าคุณนั้นมีความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ส่วนคนโสดราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับคนโสดในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนนี้ราศีธนู อ่าเรียกได้ว่าคุณเองนั้นมีการจับจ้องอยู่นะครับอาจจะหมายปองใครบางคนอยู่ในช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณต้องทำคะแนนแล้วล่ะครับเนื่องจากว่าไพ่บอกว่าให้คุณนั้นโฟกัสกับบุคคลคนนี้เป็นพิเศษนั่นแสดงว่าเป็นบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับในเรื่องของคู่ด้วยนะครับและนอกจากนี้เองจะมีเกณฑ์ของเรื่องของการเดินทางนะครับมีเรื่องของการเตรียมพร้อมในเรื่องของยานพาหนะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นในเรื่องของการไปมาหาสู่กันแล้วก็พบปะกันกับคนที่คุณหมายปองนะครับช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคนโสดราศีธนูในเรื่องของคู่ครองด้วยนะครับ และเช่นเคยนะครับมาปิดท้ายช่วงนี้กับสี่ใบที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีธนูครับ เอาละครับสี่ใบสำหรับชาวราศีธนูในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนนี้นะครับให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการใช้เงินนะครับเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ที่คุณนั้นสะสมมานะก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้คุณใช้จ่ายอย่างเหมาะสมด้วยนะครับนอกจากนี้คุณเองนั้นยังมีในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องใช้สติแล้วก็ใช้ความคิดให้รอบคอบมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเข้ามาในช่วงนี้ครับ แล้วก็ในใบที่สองนั้นนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับผู้หญิงนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับคุณเองอาจจะมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตคุณนะครับมาทำความรู้จักหรือเข้ามาในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นต้องคอยสังเกตดูในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนนี้นะครับ และในเรื่องสุดท้ายนี้นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเองคุณอยากได้ ความปรารถนาใดนะครับคุณลองขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนั้นเคารพนับถือลองขอแล้วก็ปฏิบัตินะครับในเรื่องของการทำบุญนะครับการทำความดีนะครับแล้วลองขอดูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอาจจะประสบผลสำเร็จเนื่องจากว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประทานพรแล้วก็คอยคุ้มครองคุณอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการงานการเงินความรักของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนี้ครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในเดือนมิถุนายนนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะเตือนว่ามีคลิปใหม่มาคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในเดือนถัดไปครับ และหมดเวลาของ Zenerio Oracle แล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ